พระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้ากาสี มีพระมเหสีทรงพระนามว่าจันทาเทวี ครองเมืองชื่อว่าพาราณสี ทั้งสองพระองค์ไม่มีพระราชโอรสที่จะครองเมืองต่อจากพระองค์ ชาวเมืองต่างพากันปริวิตกว่าบ้านเมืองจะระส่ำระสาย หากพระเจ้าแผ่นดินไม่มีองค์รัชทายาทสืบสันตติวงศ์ จึงพากันมาเข้าเฝ้ากราบทูลขอให้มีพระราชโอรส พระเจ้ากาสีทรงปรึกษาเรื่องนี้กับพระนางจันทาเทวี พระนางเห็นว่าทางเป็นไปได้มีอยู่ทางเดียว คือการรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเพื่ออาศัยบุญช่วย ครั้นถึงวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ พระเจ้ากาสีจึงโปรดให้พระนางจันทาเทวีทำพิธีขอพระโอรสจากเทพเจ้า พระนางจันทาเทวีได้ทรงอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าได้รักษาศีลบริสุทธิ์ตลอดมา ขอให้บุญกุศลนี้บันดาลให้ข้าพเจ้ามีโอรสเถิด ด้วยอานุภาพแห่งศีลบริสุทธิ์ พระที่นั่งของพระอินทร์บนสวรรค์ก็ร้อนขึ้น เมื่อทรงทราบถึงสาเหตุนั้นว่า พระนางจันทาเทวีปรารถนาโอรส จึงพิจารณาถึงโอรสที่สมควรแก่พระนาง ก็ทรงเห็นว่าควรเป็นพระโพธิสัตว์ พระอินทร์จึงเสด็จไปอ้อนวอนพระโพธิสัตว์ขณะพำนักอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ให้จุติจากสวรรค์ไปเกิดเป็นพระโอรสของพระนางจันทาเทวี เพื่อเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่โลกต่อไป พระโพธิสัตว์ก็ทรงรับถ้อยคำอ้อนวอนของพระอินทร์ และในขณะนั้นมีเทพบุตรอีกห้าร้อยองค์ ซึ่งกำลังจะจุติเหมือนกัน ได้กราบทูลพระอินทร์ว่าจะจุติไปเกิดเป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ด้วยเช่นกัน พระโพธิสัตว์จึงจุติพร้อมกับเทพบุตรห้าร้อยองค์ โดยพระองค์เองถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางจันทาเทวี ส่วนเทพบุตรอีกห้าร้อยองค์ ได้ถือปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยาเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย เมื่อพระนางจันทาเทวีทรงตั้งครรภ์ ทั้งพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีทรงดีพระทัยมาก รวมทั้งข้าราชบริพารและชาวเมืองต่างก็พากันดีใจเช่นเดียวกัน ต่างพากันใจจดใจจ่อรอวันประสูติของพระราชโอรส นับแต่วันที่พระนางตั้งครรภ์เกิดมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น คือข้าราชบริพารและชาวเมืองเกิดปิติดีใจกันทั่วหน้า หัวใจสดชื่นแจ่มใสอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งนี้คงเป็นเพราะความหวังที่จะมีพระโอรสใกล้จะเป็นความจริง ครั้นครบกำหนดทศมาสสิบเดือนแล้ว ในวันประสูติได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นอีก คือเกิดฝนตกทั่วเมืองพาราณสี ความแห้งแล้งที่เคยมีได้เหือดหายไป หมู่ไม้นานาพันธุ์ต่างสดชื่น พระนางจันทาเทวีประสูติพระโอรสสมดังความปรารถนา พร้อมภรรยาของเหล่าเสนาอำมาตย์อีกห้าร้อยคน พระโอรสทรงมีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก ทั้งพระเจ้ากาสี พระนางจันทาเทวี และประชาชนทั้งหลาย มีความยินดีเป็นที่สุด พระเจ้ากาสีจึงตั้งพระนามพระโอรสว่า เตมี แปลว่า เป็นที่ยินดีของคนทั้งหลาย บรรดาพราหมณ์ผู้รู้วิชาทำนายลักษณะบุคคล ได้กราบทูลพระเจ้ากาสีว่า พระโอรสองค์นี้มีลักษณะประเสริฐ เมื่อเติบโตขึ้นจะได้เป็นกษัตริย์แห่งทวีปทั้งสี่ พระเจ้ากาสีทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง และทรงพระราชทานนางนม แก่บุตรเสนาอำมาตย์จำนวนห้าร้อยนาง ส่วนพระโอรสทรงพระราชทานนางนมจำนวนหกสิบสี่นาง ที่มีลักษณะดีเลิศตามตำรา คือมีรูปร่างสวยงาม มีบุคลิกดี ลักษณะพิเศษของแม่นมที่ได้คัดเลือกให้เลี้ยงดูพระโอรสมีดังนี้ หนึ่ง ไม่สูงเกินไป เพราะแม่นมที่สูงเกินไปจะทำให้เด็กคอยาว เวลาจะดื่มนมต้องยืดคอ สอง ไม่เตี้ยเกินไป เพราะแม่นมที่เตี้ยเกินไปจะทำให้เด็กคอสั้น เวลาดื่มนมต้องหดคอ สาม ไม่ผอมเกินไป เพราะแม่นมที่ผอมเกินไปจะทำให้ขาของเด็กเสียดสีกัน สี่ ไม่อ้วนเกินไป เพราะแม่นมที่อ้วนเกินไปจะทำให้เด็กเมื่อยตัว ขาของเด็กจะเพลีย เวลาดื่มนมจะอยู่ในท่าที่ไม่ถนัด ห้า ไม่ดำเกินไป เพราะแม่นมที่ดำเกินไปจะมีน้ำนมเย็น หก ไม่ขาวเกินไป เพราะแม่นมที่ขาวเกินไปจะมีน้ำนมร้อน เจ็ด เต้านมไม่ยาน เพราะแม่นมที่มีเต้านมยานจะทำให้เด็กจมูกแบน เวลาเด็กดื่มนม เต้านมจะย้อยลงมาทับจมูก แปด ไม่เป็นโรคหืด เพราะน้ำนมจะเปรี้ยว เก้า ไม่เป็นโรคไอเรื้อรัง เพราะน้ำนมจะมีรสเผ็ด วันหนึ่ง พระเจ้ากาสีทรงอุ้มพระเตมีไว้บนตัก ขณะที่กำลังพิพากษาโทษผู้ร้ายสี่คน ด้วยเสียงที่ดุดัง พระเจ้ากาสีตรัสสั่งให้เอาหวายที่มีหนามแหลมคม มาเฆี่ยนผู้ร้ายคนแรกที่มีความผิดน้อยหนึ่งพันครั้ง คนที่สองมีความผิดมากกว่าคนแรก ให้เอาโซ่ตรวนแล้วส่งไปขังคุก คนที่สามให้ประหารชีวิต ส่วนคนที่สี่มีความผิดมากกว่าใคร ให้เสียบเหลาทั้งเป็น แล้วปักประจานไว้หน้าประตูเมือง พระเตมีซึ่งอยู่บนตักพระบิดาได้ยินคำพิพากษาดังนั้น ก็มีความตกใจหวาดกลัว ทรงคิดว่าถ้าเราโตขึ้นได้เป็นพระราชา เราก็คงต้องตัดสินโทษผู้ร้ายบ้าง และคงต้องทำบาปเช่นเดียวกันนี้ เมื่อเราตายไปก็จะต้องตกนรกอย่างแน่นอน เนื่องจากพระเตมีเป็นผู้มีบุญจึงระลึกชาติได้ และทรงทราบว่าในชาติก่อนได้เคยเป็นพระราชาครองเมือง และได้ตัดสินโทษผู้ร้ายอย่างเดียวกันนี้ เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์จึงต้องตกนรกอยู่ถึง แปดหมื่น ปี ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เมื่อพ้นจากนรกจึงได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วจึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในราชตระกูลเดิมอีกครั้ง พระเตมีทรงมีความหวาดกลัวอย่างยิ่ง ทรงรำพึงว่า ทำอย่างไรหนอ เราจึงจะไม่ต้องทำบาป และไม่ต้องตกนรกเหมือนที่ผ่านมา เพราะไม่มีความทุกข์ทรมานใด จะร้ายกว่าความทุกข์ทรมานในนรกอีกแล้ว ขณะนั้น เทพธิดาที่คอยรักษาพระเตมี และเคยเป็นพระมารดาในชาติก่อน ได้ยินคำรำพึงของพระเตมี จึงปรากฏกายให้พระองค์เห็น และแนะนำพระเตมีว่า หากพระองค์ทรงหวั่นที่จะกระทำบาป ทรงหวั่นเกรงว่าจะตกนรก ก็จงทำเป็นหูหนวก เป็นใบ้ และเป็นง่อยเปลี้ย อย่าให้ชนทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เป็นคนฉลาด เป็นคนมีบุญ พระองค์จะต้องมีความอดทน ไม่ว่าจะได้รับความเดือดร้อนอย่างใดก็ต้องแข็งพระทัย ต้องทรงต่อสู้กับพระทัยตนเองให้จงได้ อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาชักจูงใจพระองค์ไปจากหนทางที่พระองค์ตั้งพระทัยไว้ พระเตมีได้ยินเทพธิดาว่าดังนั้น ก็ดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อไปนี้เราจะทำตนเป็นคนใบ้ หูหนวก และง่อยเปลี้ย ไม่ว่าจะมีเรื่องอันใดเกิดขึ้น เราก็จะไม่ละความตั้งใจเป็นอันขาด นับแต่นั้นมา พระเตมีก็ทำพระองค์เป็นคนหูหนวก เป็นใบ้ และเป็นง่อย ไม่ร้อง ไม่พูด ไม่หัวเราะ ไม่เคลื่อนไหวร่างกาย ไม่เสวยนมเลย พระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวี ทรงมีความวิตกกังวลในอาการของพระโอรส นอกจากจะรักษาพระอาการของพระโอรสแล้ว ยังตรัสสั่งให้พี่เลี้ยงและแม่นม ทดลองด้วยอุบายต่างๆ พร้อมกับเด็กอีกห้าร้อยคนดังนี้ เมื่ออายุหนึ่งขวบ ทดลองโดยการให้นมผิดเวลา และให้อดนมเป็นวันๆ เมื่ออายุสองขวบ ให้เด็กทั้งห้าร้อยคนเอาขนมมาล่อ เมื่ออายุสามขวบ ให้เด็กทั้งห้าร้อยคนเอาผลไม้มาล่อ เมื่ออายุสี่ขวบ ให้เด็กทั้งห้าร้อยคนเอาของเล่นมาอวด เมื่ออายุห้าขวบ ให้เด็กทั้งห้าร้อยคนเอาของเสวยรสอร่อยมาล่อ เมื่ออายุหกขวบ ให้เอาไฟมาขู่ เมื่ออายุเจ็ดขวบ ให้เอาช้างตกมันมาไล่ขู่ เมื่ออายุแปดขวบ ให้เอางูมาขู่ เมื่ออายุเก้าขวบ ให้เล่นมหรสพให้ดู เมื่ออายุสิบขวบ ให้เพชฌฆาตควงดาบแสดงท่าฟัน พร้อมกับร้องขู่คำราม เมื่ออายุสิบเอ็ดขวบ ทดลองโดยการเป่าสัง และตีกลองให้เกิดเสียงดังในห้องบรรทม เมื่ออายุสิบสองขวบ ทำให้เกิดแสงสว่างอย่างฉับพลันขณะที่บรรทมหลับ เมื่ออายุสิบสามขวบ เอาน้ำอ้อยมาทาตัวแล้วปล่อยให้แมลงวันเกาะ เมื่ออายุสิบสี่ขวบ ให้นอนจมอยู่กับกองอุจจาระจนแมลงวันมาตอม เมื่ออายุสิบห้าขวบ ให้นอนบนกระเบื้องที่มีความร้อน เมื่ออายุสิบหกขวบ ทดลองให้หญิงสาวเข้าไปเล้าโลม วิธีการทดลองทั้งสิบหกอย่างนั้น ทำอย่างละปีและทำอย่างต่อเนื่อง พระเตมีก็ยังทำเป็นหูหนวก เป็นใบ้ และไม่เคลื่อนไหวเลย ตลอดเวลาสิบหกปี ด้วยความทุกข์ทรมาน พระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีต่างก็เป็นทุกข์ไม่น้อยเช่นเดียวกัน ในที่สุดพระเจ้ากาสีก็เรียกบรรดาพราหมณ์และที่ปรึกษาทั้งหลายมาแล้วตรัสถามว่า พวกเจ้าเคยทำนายว่าลูกเราจะเป็นผู้มีบุญ เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อลูกเรามีอาการเหมือนคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยเช่นนี้ เราจะทำอย่างไรดี เมื่อพราหมณ์และที่ปรึกษาเห็นพระกุมารเป็นดังนั้น จึงพากันเปลี่ยนคำทำนายใหม่ แล้วกราบทูลว่า เมื่อตอนที่ประสูตินั้น พระโอรสมีลักษณะเป็นผู้มีบุญ แต่บัดนี้เมื่อได้กลับกลายเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อย ก็กลายเป็นกาลกินี จะทำให้บ้านเมืองและประชาชนเดือดร้อน จนเกิดอาเพศสามอย่างขึ้นได้ คือ หนึ่ง พระเจ้ากาสีจะต้องสวรรคต สอง พระนางจันทาเทวีจะต้องสวรรคต และ สาม ราชบัลลังก์อาจจะถูกโค่นได้ ขอให้พระองค์สั่งให้นำพระโอรสไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าเถิดพระเจ้าค่ะ จะได้สิ้นอันตราย พระเจ้ากาสีได้ยินดังนั้นก็ทรงเศร้าพระทัยด้วยความรักพระโอรส แต่ก็ไม่อาจแก้ไขอย่างไรได้ เพราะเป็นห่วงบ้านเมืองและประชาชน จึงต้องทรงทำตามคำกราบทูลของพราหมณ์และที่ปรึกษาทั้งหลาย พระนางจันทาเทวีทรงทราบว่าพระเจ้ากาสีให้นำพระโอรสไปฝังที่ป่าช้า ก็ทรงร้องไห้คร่ำครวญว่า พ่อเตมีลูกรักของแม่ แม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนง่อยเปลี้ย ไม่ใช่คนหูหนวก ไม่ใช่คนใบ้ ลูกอย่าทำอย่างนี้เลย แม่โศกเศร้ามาตลอดเวลา สิบหก ปีแล้ว ถ้าลูกถูกนำไปฝัง แม่คงโศกเศร้าจนถึงตายได้นะลูกรัก แม้ว่าจะทรงสงสารพระมารดามากก็ตาม แต่พระกุมารก็อดทนไม่แสดงอาการแต่อย่างใด พระนางจันทาเทวีได้ต่อรองกับพระเจ้ากาสีว่าจะขอรับเลี้ยงพระโอรสเอง โดยไม่ให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท พระเจ้ากาสีได้ตอบปฏิเสธ พระนางจันทาเทวีก็ได้ตรัสอ้อนวอนอีกว่า ถ้าทรงไม่อนุญาตตลอดชีวิต ก็โปรดให้ลูกอยู่ด้วยสักเจ็ดปีเถิดเพคะ พระเจ้ากาสีก็ยังปฏิเสธ ถ้าเจ็ดปีไม่ได้ หม่อมฉันขอเพียงเจ็ดวันได้โปรดเถอะนะเพคะ พระเจ้ากาสีเห็นว่าไม่นานเกินไป จึงทรงอนุญาต พระนางจันทาเทวีทรงดีพระทัยมาก ที่ต่อรองพระสวามีได้สำเร็จ ทรงขอพระราชทานอำนาจอภิเษกพระโอรสให้เป็นกษัตริย์ แล้วโปรดให้เชิญประทับบนคอช้าง เสด็จเลียบพระนครจนรอบ แล้วจึงเชิญเสด็จขึ้นแท่นที่บรมตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน พระนางได้สวมกอดพระโอรส อ้อนวอนให้ทำตัวเป็นคนปกติเถิด เพราะพระนางทรงเชื่อมั่นในตัวพระโอรสว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น พระเตมีได้ยินดังนั้น ก็ทรงสงสารพระมารดาเป็นอันมาก ทรงสำนึกในพระคุณของพระมารดา แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทรงรำลึกว่า พระองค์ตั้งพระทัยไว้แล้วว่าจะไม่ทำการใดที่ทำให้ต้องไปสู่นรกอีก จะไม่ทรงยอมสละความตั้งใจที่จะทำเป็นใบ้ หูหนวกและเป็นง่อย จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาชักจูงใจพระองค์ไปจากหนทางที่ทรงวางไว้แล้วนั้นเป็นอันขาด แม้บางครั้งถึงกับจะเผลอตัวตรัสตอบออกไป เพราะความสงสารพระมารดา แต่ก็ต้องระงับพระทัยไว้ อย่านะเตมี อย่าใจอ่อน เจ้าทนมาได้สิบหกปีแล้ว ไฉนจะทิ้งความตั้งใจของเจ้าเองเล่า พอครบวันที่เจ็ด พระเจ้ากาสีจึงตรัสสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะ นำพระเตมีขึ้นรถเทียมม้าอวมงคล พาวิ่งออกนอกประตูเมืองไป ฝ่ายนายสุนันทะตั้งใจจะขับรถม้าออกประตูเมืองทางด้านตะวันตก แต่เทวดาดลใจให้ขับออกไปทางด้านตะวันออกแทน พอไปถึงป่าช้าผีดิบแห่งหนึ่ง นายสุนันทะก็เตรียมขุดหลุมจะฝังพระเตมี ซึ่งขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่บนราชรถ ทรงรำพึงว่า ตอนนี้เราพ้นจากความทุกข์ว่าต้องเป็นพระราชา พ้นจากความทุกข์ว่าจะต้องทำบาป เราได้อดทนมาตลอดเวลา สิบหก ปี ไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายเลย เราจะลองดูว่าเรายังคงเคลื่อนไหวได้หรือไม่ มีกำลังร่างกายสมบูรณ์หรือไม่ รำพึงแล้วพระเตมีก็เสด็จลงจากราชรถ ทรงเคลื่อนไหวร่างกาย ทดลองเดินไปมา ก็ทราบว่ายังคงมีกำลังร่างกายสมบูรณ์เหมือนคนปกติ จึงทดลองยกราชรถ ก็ปรากฏว่าทรงมีกำลังยกราชรถขึ้นกวัดแกว่งได้อย่างง่ายดาย จึงเสด็จไปหานายสุนันทะที่กำลังก้มหน้าก้มตาขุดหลุมอยู่ พระเตมีตรัสถามนายสุนันทะว่า ท่านเร่งรีบขุดหลุมไปทำไม ท่านจะใช้หลุมทำประโยชน์อันใด นายสุนันทะตอบคำถามโดยไม่ได้เงยหน้าขึ้นดูว่า เราขุดหลุมจะฝังพระโอรสของพระเจ้ากาสี เพราะพระโอรสเป็นง่อย เป็นใบ้ และหูหนวก พระเจ้ากาสีจึงตรัสให้ฝังเสีย จะได้ไม่เป็นอันตรายแก่บ้านเมือง พระเตมีจึงตรัสว่า เดี๋ยวก่อนท่านสุนันทะ เราไม่ได้เป็นใบ้ ไม่ได้หูหนวก และไม่ง่อยเปลี้ย ท่านจงเงยหน้าขึ้นดูเราเถิด ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็จะประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรม นายสุนันทะสารถีเงยหน้าขึ้นดู เห็นพระเตมีก็ยังจำไม่ได้ จึงถามว่า ท่านเป็นใคร ท่านมีรูปร่างงามราวกับเทวดา ท่านเป็นเทวดาหรือว่าเป็นมนุษย์ ท่านเป็นลูกใคร ทำอย่างไรเราจึงจะรู้จักท่าน พระเตมีตอบว่า เราคือเตมีกุมาร พระโอรสพระเจ้ากาสี ผู้เป็นพระราชาของท่าน ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็จะได้ชื่อว่าทำในสิ่งที่ไม่เป็นธรรม พระราชาเปรียบเหมือนต้นไม้ ตัวเราเปรียบเหมือนกิ่งไม้ ท่านได้อาศัยร่มเงาไม้ ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็ได้ชื่อว่ากระทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม นายสุนันทสารถียังไม่เชื่อว่าเป็นพระเตมีที่ตนพามา พระเตมีทรงประสงค์จะให้นายสุนันทสารถีเชื่อ จึงตรัสอธิบายให้เห็นว่า หากนายสารถีจะฝังพระองค์ ก็ได้ชื่อว่าทำร้ายมิตร ทรงอธิบายว่า ผู้ไม่ทำร้ายมิตร จะไปที่ใดก็มีคนคบหามาก จะไม่อดอยาก ไปที่ใดก็มีผู้สรรเสริญบูชา โจรจะไม่ข่มเหง พระราชาไม่ดูหมิ่น จะเอาชนะศัตรูทั้งปวงได้ ผู้ไม่ทำร้ายมิตร เมื่อมาถึงบ้านเรือนก็จะได้รับอาหารอันบริบูรณ์ หมู่ญาติและประชาชนจะพากันชื่นชมยกย่อง ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ย่อมได้รับการสักการะ พอเมื่อเราสักการะแล้วย่อมได้รับการสักการะตอบ เมื่อเราเคารพบูชาแล้ว ย่อมได้รับการเคารพตอบ ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ย่อมรุ่งเรืองเหมือนกองไฟรุ่งโรจน์ ดังเทวดาผู้มีมิ่งขวัญสิริมงคลประจำตนอยู่เสมอ ผู้ไม่ทำร้ายมิตร จะทำการใดก็สำเร็จ โคที่เลี้ยงไว้จะมีลูกมาก หว่านพืชลงในนาก็จะงอกงาม แม้จะพลัดตกเหวตกจากภูเขา ตกจากต้นไม้ก็จะไม่เป็นอันตราย ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ศัตรูไม่อาจข่มเหงได้ เพราะเป็นผู้มีมิตรมาก เปรียบเหมือนต้นไทรใหญ่ที่มีรากติดต่อพัวพัน ลมแรงก็ไม่อาจทำให้ล้มได้ นายสุนันทสารถีได้ยินพระเตมีตรัส ยิ่งเกิดความสงสัย จึงเดินมาดูที่ราชรถ ก็ไม่เห็นพระกุมารที่ตนพามา ครั้นเดินกลับมาพินิจพิจารณาพระเตมีอีกครั้ง ก็จำได้และดีใจมาก จึงทูลว่า ข้าพเจ้าจะพาพระองค์กลับวัง ขอเชิญเสด็จกลับไปครองพระนครเถิด พระเตมีตรัสตอบว่า เราไม่กลับไปวังอีกแล้ว เราได้ตัดขาดจากความยินดีในสมบัติทั้งหลาย เราได้ตั้งความอดทนมาเป็นเวลาถึง สิบหก ปี อันราชสมบัติทั้งพระนคร และความสุข ความรื่นเริงต่างๆ เป็นของน่าเพลิดเพลิน แต่เราไม่ปรารถนาจะหลงอยู่ในความเพลิดเพลินนั้น ไม่ปรารถนาจะกระทำบาปอีก เราจะไม่ก่อเวรให้เกิดขึ้นอีกแล้ว บัดนี้เราพ้นจากภาระนั้นแล้ว เพราะพระบิดาพระมารดาปล่อยเราให้พ้นจากราชสมบัติมาแล้ว เราพ้นจากความหลงไหลในกิเลสทั้งหลาย เราจะขอบวชอยู่ในป่านี้แต่ลำพัง เราต่อสู้จนได้ชัยชนะในจิตใจของเราแล้ว เมื่อตรัสดังนั้น พระเตมีมีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง รำพึงกับพระองค์เองว่า ผู้ที่ไม่รีบร้อน ผู้ที่มีความอดทน ย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดี แต่อยู่ในป่าอาจจะมีอันตรายก็ได้นะพระเจ้าค่ะ นายสุนันทะกราบทูล ไม่มีอันตรายหรอก พระเตมีตรัสตอบ คนที่บวชแล้วย่อมปลอดภัย ไม่มีใครทำอันตรายหรอก เพราะคนบวชแล้วย่อมเสียสละทุกอย่าง ไม่แสวงหาผลประโยชน์ เมื่อไม่แสวงหาผลประโยชน์ ก็ไม่มีการกระทบกระทั่ง เมื่อไม่กระทบกระทั่ง ก็ไม่มีศัตรูที่จะมาทำร้าย นายสุนันทสารถีได้ฟังก็เกิดความยินดี ทูลพระเตมีว่าจะขอบวชอยู่กับพระเตมีในป่า แต่พระองค์เห็นว่าหากนายสุนันทสารถีไม่กลับไปเมือง จะเกิดความสงสัยว่าพระองค์หายไปไหน ทั้งนายสุนันทสารถีราชรถ เครื่องประดับทั้งปวงก็สูญหาย ควรที่นายสุนันทสารถีจะนำสิ่งของทั้งหลายกลับไปพระราชวัง ทูลเรื่องราวให้พระบิดาและพระมารดาทรงทราบเสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาบวชเมื่อหมดภาระแล้ว นายสุนันทสารถียอมปฏิบัติตามที่ทรงแนะนำ แต่ได้ทูลขอเอาคำปฏิญาณของพระเตมีว่าจะไม่เสด็จไปไหนจนกว่าพระเจ้ากาสี พระนางจันทาเทวี และชาวเมืองมาเฝ้าในโอกาสข้างหน้า พระเตมีทรงให้คำมั่นตามที่นายสุนันทสารถีขอไว้ พระอินทร์เมื่อทราบว่าพระเตมีตัดสินพระทัยออกบวชแน่ ก็ทรงมีพระบัญชาให้พระวิสุกรรมเทพบุตรมาเนรมิตอาสม สถานที่พักกลางวัน และสถานที่พักกลางคืนไว้ถวาย บริเวณอาสมมีสระบัว มีต้นไม้และผลไม้ไม่จำกัดฤดูกาล และได้เนรมิตเครื่องบริขาร คือผ้าเปลือกไม้สีแดงสำหรับนุ่งห่ม หนังเสือสำหรับพาดบ่า หาบสำหรับใส่ผลไม้ป่าและไม้เท้า เมื่อพระเตมีกุมารเสด็จไปทางที่อาสมตั้งอยู่ ทันทีที่ทอดพระเนตรเห็นก็เข้าใจได้ว่า เทวดาเนรมิตไว้ให้พระองค์ จึงทรงอธิษฐานพระทัยถือบวช จากนั้นทรงเปลื้องเครื่องทรงออก แล้วครองผ้าเปลือกไม้สีแดงแทน หยิบหนังเสือพาดบ่า เกล้าผมเป็นมวย ยกหาบใส่บ่า แล้วถือไม้เท้าก้าวออกจากอาสม เดินจงกรมอยู่ครู่หนึ่ง ก็ทรงเปล่งอุทานว่า การบวชนี้ช่างทำให้เราเป็นสุขแท้ จากนั้นก็เสด็จกลับอาสม ประทับนั่งบนอาสนะใบไม้ แล้วตั้งพระทัยเจริญพรหมวิหาร จนได้บรรลุฌานสมาบัติณที่นั้นภายในวันนั้นเอง ฝ่ายนายสุนันทะได้กลับไปกราบทูลพระเจ้ากาสีว่า พระเตมีกุมารมิได้พิกลพิการ แต่ทรงมีรูปโฉมงดงามและตรัสได้ไพเราะ เหตุที่แสร้งทำเป็นคนพิการ ก็เพราะไม่ปรารถนาจะครองราชสมบัติ ไม่ปรารถนาจะก่อเวรทำบาปอีกต่อไป เมื่อพระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวีได้ทรงทราบ ก็ทรงปลื้มปิติยินดี โปรดให้จัดขบวนเสด็จพร้อมสรรพด้วยขบวนรถเทียมม้า ขบวนช้าง มีเครื่องดนตรีแห่แหน และรับสั่งเชิญชวนให้ชาวเมืองออกเดินทางไปเยี่ยมพระเตมีกุมารด้วยกัน พร้อมนับตั้งแต่ที่รับสั่งให้นำพระโอรสไปฝังทั้งเป็น พระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวี ก็ไม่ได้สนพระทัยในราชสมบัติแม้แต่น้อย ทรงคิดถึงแต่พระโอรส บ้านเมืองที่เคยคลาคล่ำไปด้วยผู้คน อื้ออึงไปด้วยเสียงทักทาย กลับว่างเปล่าและเงียบสงบคล้ายกับเมืองร้าง เมื่อทั้งสองพระองค์ได้รับข่าวอันเป็นมงคล หัวใจที่เคยห่อเหี่ยวก็กลับมาเบิกบาน คล้ายดอกไม้ได้รับแสงพระอาทิตย์ยามเช้า ชาวเมืองก็อิ่มเอิบใจคล้ายกัน ขณะนั้นพระเตมีทรงผนวดแล้ว ประทับอยู่ในบรรศาลาซึ่งเทวดาเนรมิตไว้ให้ เมื่อพระบิดาพระมารดาเสด็จไปถึง พระเตมีจึงเสด็จมาต้อนรับ ทักทายปราศัยกันด้วยความยินดี พระเจ้ากาสีเห็นพระโอรสผนวดเป็นฤาษี เสวยใบไม้รวกเป็นอาหาร และประทับอยู่ลำพังในป่า จึงตรัสถามว่าเหตุใดจึงยังมีผิวพรรณผ่องใส ร่างกายแข็งแรง พระเตมีตรัสตอบพระบิดาว่า อาตมามีร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณผ่องใส เพราะไม่ต้องโศกเศร้าถึงอดีต ไม่ต้องรอคอยอนาคต อาตมาใช้ชีวิตให้เป็นไปตามที่สมควรในปัจจุบัน คนพาลนั้นย่อมซูบซีด เพราะมัวโศกเศร้าถึงอดีต เพราะมัวรอคอยอนาคต พระเจ้ากาสีตรัสตอบว่า ลูกยังหนุ่มยังแน่นแข็งแรง จะมามัวอยู่ทำอะไรในป่า กลับไปบ้านเมืองเถิด กลับไปครองราชสมบัติ มีโอรสธิดา เมื่อชราแล้วจึงค่อยมาบวช พระเตมีตรัสตอบว่า การบวชของคนหนุ่มย่อมเป็นที่สรรเสริญ ใครเล่าจะนอนใจได้ว่ายังเป็นหนุ่ม ยังอยู่ไกลจากความตาย อายุคนนั้นสั้นนัก เหมือนอายุของปลาในเวลาที่น้ำน้อย พระเจ้ากาสีตรัสขอให้พระเตมีกลับไปครองราชสมบัติ ทรงกล่าวชักชวนให้นึกถึงความสุขสบายต่างๆ พระเตมีจึงตรัสตอบว่า วันคืนมีแต่จะล่วงเลยไป ผู้คนมีแต่จะแก่ เจ็บ และตาย จะเอาสมบัติไปทำอะไร ทรัพย์สมบัติและความสุขทั้งหลาย เอาชนะความตายไม่ได้ อาตมาพ้นจากความผูกพันทั้งหลายแล้ว ไม่ต้องการทรัพย์สมบัติอีกแล้ว เมื่อพระเจ้ากาสีได้ยินดังนั้น จึงเห็นประโยชน์อันใหญ่ยิ่งในการออกบวช ทรงประสงค์ที่จะสละทิ้งราชสมบัติออกบวช พระมเหสีและเสนาข้าราชบริพารทั้งปวง รวมทั้งบรรดาประชาชนทั้งหลายในเมืองพาราณสี ก็พร้อมใจกันออกบวช บำเพ็ญเพียรโดยถ้วนหน้า ไม่นานนักพระเตมีก็ได้บรรลุฌานสมาบัติ เมื่อมรณภาพจากโลกนี้ไปก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ พ้นจากความผูกพันในโลกมนุษย์ ทั้งนี้เพราะพระเตมีทรงมีความอดทน มีความตั้งใจอันมั่นคงแน่วแน่ ในการที่จะไม่ก่อเวรทำบาป ทรงมุ่งมั่นอดทนจนประสบผลสำเร็จดังที่หวัง เหมือนดังที่ทรงรำพึงว่า ผู้ที่ไม่รีบร้อน ผู้ที่มีความอดทน ย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดี คติธรรมจากเรื่องเตมีย์ชาดก บำเพ็ญเนกขัมมบารมี เมื่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจกระทำสิ่งใดแล้ว จงอดทนทำตามความมุ่งหมายนั้นอย่างหนักแน่น และความภาคเพียรอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่นั้น ย่อมนำบุคคลไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง